ถึงรัสเซียแล้วนะครับก็มีปัญหาต่อเนื่องมาเป็นควันหลงตั้งแต่เกมกับอังกฤษนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
เรื่องของแฟนบอลฮูลิแกนที่มีการทะเลาะกันล่าสุดนะครับมีความเคลื่อนไหวของแฟนบอลรัสเซียอีกแล้วนะครับเรื่องนี้ต้องถามคุณฟุกนะครับเพราะว่าคุณฟุกนี่เชี่ยวชาญรัสเซียนะครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ารัสเซียช่วงนี้มีข่าวข่าวบ่อยมากตั้ง
รัสเซียฟุตบอลใช่ไหมฮะ
ฟุตบอลครับฟุตบอลครับฟุตบอลและถูกจับตาเป็นพิเศษด้วย
ฟุตบอล ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นการก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของเม็ดเงินต่างๆ
ครับ
แล้วก็มาถึงการตรวจโดปก็ตรวจรัสเซียเป็นพิเศษที่สำคัญครับนอกสนามก็ดุเดือดไม่แพ้กันรัสเซียมีคาดโทษอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของแฟนบอลที่ไปตีกับแฟนบอลอังกฤษในนัดที่รัสเซียเสมอกับอังกฤษไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมตอนนั้นเนี่ยที่แฟนบอลตีกันในสนามเนี่ยนะครับเป็นรัสเซียที่เริ่มก่อนโดยฟีฟ่าก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าแฟนบอลรัสเซียทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า ครับ อืม อืม
ก็จะถูกแบนไปเลยทันทีคือไม่ให้เล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับยูโร สองพันสิบหกคือตัดสิทธิ์ทีมไปเลยแต่ปรากฏว่าออกประกาศไม่เกิน
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ล่าสุดก็ไปเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นนะคะ บรรดากองเชียร์รัสเซียหลายคนสวมเสื้อยืดสีดำแล้วก็ใช้ผ้าพันปิดหน้าค่ะเข้าไปขว้างปาแก้วน้ำรวมไปถึงขวดน้ำแล้วก็มีก้อนหินด้วยไป
ครับ
ขว้างใส่กองเชียร์ชาวอังกฤษแล้วก็เวลส์หลายสิบคน
โอ้โห
ในขณะที่กำลังชุมนุมกันอยู่ในร้านเบียร์แห่งหนึ่งนะคะ
อืม
ครับ
จนเกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นมาค่ะทำให้ตำรวจฝรั่งเศสที่อยู่บริเวณใกล้ๆเขาก็ระดมกำลังกันเข้าไปเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ โดยที่กองเชียร์รัสเซียผู้ก่อเหตุก็พากันหลบหนีไปอย่างรวดเร็วแล้วค่ะแล้วก็มีกองเชียร์รัสเซียกลุ่มอื่นๆหมุนเวียนเข้ามายืนดูสถานการณ์ด้วย
อืม
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ไม่สามารถจับกุมใครได้นะคะ
ครับก็
คือเป็นเรื่องราวที่ผมว่าไม่อยากจะให้เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ระดับประเทศระดับชาติแบบนี้นะแต่ว่า
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้แบบอย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ฟีฟ่ายูฟ่าเอ่อยูฟ่าเองเนี่ยจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
มีการสั่งบทลงโทษแบบจริงจังหรือเปล่านะครับ
คือเบื้องต้นต้องยูฟ่าก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันของฟุตบอลยุโรปแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นทางรัสเซียนะครับถูกคาดโทษปรับเงินไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรหรือประมาณหกล้านบาทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการก่อเหตุขึ้นอีกยูฟ่าตัดสิทธิ์รัสเซียทันทีนะครับคือเรื่องนี้หลายคนมองนะครับว่ามีกระแสข่าวจากทางฝรั่งเศสเหมือนกันนะฮะว่า
คือ
มีกองกลุ่มกองเชียร์รัสเซียประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะฮะมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับมาถูกฝึกมาเตรียมการมาเพื่อก่อเหตุความรุนแรงอย่างนี้ฮะโดยเฉพาะเลยนะครับทำให้ทางการฝรั่งเศสเองต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดด้วยถ้าเราดูรัสเซียเนี่ยต้องบอกว่าประสบปัญหาเรื่องของภาพลักษณ์พอสมควรนะครับเพราะอีกสองปีเขาจัดบอลโลกปีสองพันสิบแปดนะครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเหตุการณ์เมื่อช่วงประมาณเช้าๆที่ผ่านมาของเวลาบ้านเราเนี่ยเป็น
ครับ อืม ครับ
รัสเซีย ที่เขาบอกว่าเป็นฝ่ายกระทำก่อนแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนแฟนบอลอังกฤษเขาไปร้องเพลงเชียร์แต่เพลงเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อหาที่
อ๋อ ฮะ ล้อเลียนนะฮะ
ยั่วยุหรือ
ครับ
อะไรสักอย่างเพราะว่ารัสเซียอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือคาดโทษเอาไว้แล้วว่าถ้ากล่าวว่ามีเรื่องอีกจะถูกแบนทันทีอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของแฟนบอลที่มีการยั่วยุกันแบบนี้เพื่อที่จะให้รัสเซียถูกแบนไปในทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้อันนี้ก็ต้อง
อืม อันนี้เป็น
ดูกันต่อไปว่าทางทางยูฟ่าเองเขาจะมีบทลงโทษแล้วก็มี
ค่ะ
นี่นี่นี่คุณพูดเหมือน
พิจารณาคดียังไง
Game of Thrones เลยนะหมายถึงว่ามีการวางแผนให้อีกฝ่ายหนึ่ง
อืม โอ้โหซับซ้อนมากนะฮะแต่อีกแง่มุมหนึ่งครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากมุมนี้คือเขามีข่าวข่าวรายงานว่ามีผู้ใหญ่ในเรื่องของวงการฟุตบอลของรัสเซียเนี่ยเป็นคน
ครับ อ่า กับ อืม
ค่ะ
บอกว่าสนับสนุนเลยพวกแฟนบอลหัวรุนแรงพวกนี้
ใช่เป็นเป็น บอร์ดบริหารของสมาคมรัสเซียนะครับ
อ่าอ่ะ
แต่ก็ต้องดูนะเพราะว่ารัสเซียเองมีหลายกลุ่มที่ก่อเหตุความรุนแรงรู้จักกันดีคูคลักแคนนะฮะ
ครับ
มีนีโอนาซีที่แต่งตัวค่อนข้างจะชัดเจนหรือแม้กระทั่งกลุ่ม
อืม
Black Panther ค่อนข้างที่จะเรื่องเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในเรื่องของฮูลิแกนนะครับ
ค่ะ